สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโนนคำนิวส์เล่าข่าวชาวโนนคำกับผมนายศุภณัฐ รูปคม
ดิฉันนางสาวฟ้าใสสืบสน
และดิฉันนางสาวธิติมาวงคสุม พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนโนนคำพิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และในตอนนี้นะคะ รายการของพวกเราก็ได้ก้าวเข้าสู่ซีซั่นสองแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราไปตลอดด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาได้ไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไหมคะ
ค่ะ เราสองคนนะคะก็ได้ไปทำบุญที่วัดป่าพันลำค่ะ เนื่องในวันออกพรรษาค่ะ
ครับ แล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหานะด้วยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสากลรักชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนคำพิทยาคม เป็นประธานเปิดการประชุมเตรียมความพร้อมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโนนคำพิทยาคม ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการมอบหมายนโยบายการปฏิบัติราชการ และวางแผนกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีขึ้นในภาคเรียนนี้ ซึ่งก็ขอแอบบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าเทอมนี้กิจกรรมมันเลิศมันปังมาก
วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนโนนคำพิทยาคม ประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมกีฬาสี โนนคำเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกำหนดการการจัดกิจกรรมในวันที่ เจ็ด และ แปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรายละเอียดจะนัดหมายคณะกรรมการสี และหัวหน้าห้องทุกระดับชั้น เพื่อชี้แจงแนวทางการจัดกิจกรรมต่อไปค่ะ
ประกาศ โรงเรียนโนนคำพิทยาคม เรื่องกำหนดการเปิดภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนมาเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดภาคเรียน ให้นักเรียนแต่งกายด้วยชุดพละศึกษา เปิดภาคเรียนที่ สอง ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์นี้
สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นนคำพิท ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook โรงเรียนโนนคำพิทยาคม และคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนโนนคำพิทยาคมค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย